พระเดชพระคุณพระครู
ทำบุญมหาสังฆทานวัด
ตำบลเมืองจันทน์
ศรีอุทุมพร เดี๋ยวนี้
พระเดชพระคุณ
เริ่มทยอยกลับแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี พระคุณท่านได้
ของ นะครับ ท่านผู้ดี อยู่ที่สายอำเภอเมืองจันทน์นะครับ กราบขอบพระคุณท่าน สส. อาจพุทธ สันติภพ ท่าน สส. แดง ประธานในพิธีนะครับ ให้เกียรติเดินทางมาแสวงบุญ และเป็นประธานในพิธีที่วัดศรีอุทุมพรในมื้อนี้ ขอบพระคุณท่าน สจ. ชาติวิโรจน์ แล้วก็สมาชิกสภา สจ. เขตอำเภอเมืองจันทน์นะครับ ขออภัยตอนนี้อาจจะฟังเสียงอาจจะติดขึ้นนะครับ ผู้นำท้องถิ่น ท้องถิ่นฝ่ายนะครับ ตอนนี้ขออภัยคนเสียงบ่ได้ยินนะครับ ท่านไพรัตน์ ทองคำนะครับ ท่านกำนัน ท่านนายก อบต. สำโรงนะครับ ท่านกำนันไพโรจน์ ทองคำ ท่านกำนันตำบลสำโรง ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลสำโรง
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีแล้ว ตอนนี้รีบกลับไปแล้ว
ท่านแพทย์สุวรรณ
ทยอยกลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ท่านกำนันบุญเพ็ง บุญเสริม กำนันตำบลตาดโตน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองจันทน์ ท่านกำนันสถิรพร เมืองจันทน์ กำนันตำบลเมืองจันทน์ ทีมงานโฆษกบุญเสียงธรรม ทีมงานโฆษกเสียงบุญเสียงธรรม ขอทีมงานโฆษกเสียงบุญเสียงธรรมนะครับ ท่านกำนันสถิรพร เมืองจันทน์ กำนันตำบลเมืองจันทน์ ท่านผู้ใหญ่ธีรรัตน์ สังคลุง ผู้ใหญ่บ้านโคก ตำบลเมืองจันทน์นะครับ โฆษกเสียงบุญเสียงธรรม อาจารย์เวิร์น พุทธสุขนะครับ อาจารย์ทวี พุทธศรี กลุ่มสตรีจากตำบลเมืองจันทน์นะครับ จากเทศบาลตำบลเมืองจันทน์ จากเทศบาลตำบลหนองใหญ่ จาก อบต. ตาดโตนนะครับ สายบุญทุกเวลาทุกสายทุกครอบครัวนะครับ จาก
ท่านทยอยกลับแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้
ที่วัดศรีอุทุมพรมื้อนี้
กลับแล้ว
ขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ประกอบไปด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้เมตตาประทานพรให้พระคุณเจ้าทุกรูปที่เดินทางมาแสวงบุญที่วัดศรีอุทุมพร ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เจริญงอกงามไพบูลย์ ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไป ขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรื่องนางฟ้ากำลังถ่ายรูปนะครับ
ให้ท่าน สส. อาจพุทธ สันติภพๆ
นางฟ้าหลาย
และพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ขอให้มั่งมีศรีสุข ร่ำรวย ร่ำรวย ให้โชคให้หมานครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ พ้อกันใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ปี 2567 ให้พ้อหน้า ให้เห็นหน้าเห็นตากันคือปีนี้นะครับ ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง 365 วันนะ สิมาพ้อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วง 365 วัน พี่น้องอย่าป่วย อย่าเจ็บ และอย่าจนนะครับ สำหรับวันนี้กับผมเอกอมร มโนรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกุดจั่น พร้อมทีมงานพี่น้องผู้นำชาวอำเภอกุดจั่น พี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอกุดจั่น ขอกราบลาพี่น้องชาวบ้านดงขี้เหล็ก กราบลาพี่น้องชาวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ กราบลาพี่น้อง